สวัสดีค่ะ เจนุชมหาชัยนะคะ วันนี้ก็คือมีออเดอร์กากหมูสามชั้นทอดกรอบนะคะ2ออเดอร์นะคะ แล้วก็น้ำพริก1ออเดอร์นะคะ ก็จะส่งไปเรียบร้อยแพ็คแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวส่งให้วันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะก็เลยแถมกากหมูไปให้ลูกค้าประจำด้วยลูกค้าคนนี้สั่งกันมาตั้งแต่แรก ๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นลูกค้าที่ทักมาบอกเรื่องกระปุกน้ำพริกว่ามันมีปัญหาเวลาจัดส่งก็คือมีฝาเปิดรั่วซึม <laughs> นั่นแหละเราก็เลยรู้ เราก็เลย เป็นลูกค้ากันมายาวนานดิฉันก็เลยทอดกากหมูไปให้เขาด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ยัง ชอบทานน้ำพริกของเราอยู่ แล้วก็ยังสั่งของเราอยู่นะคะ วันนี้นุชก็คือแถมลูกอมไปให้แล้วก็กากหมูไปให้ด้วยนะคะ ยังไงก็ใครที่ไม่เคยลองทานนะคะ ก็สั่งไปทานได้นะคะ ก็คือเจนุชมหาชัยนะคะ พิมพ์ไปในแอปส้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวมันจะขึ้นให้เลยมีทั้งน้ำพริกแล้วก็ตัวกากหมู3ชั้นทอดกรอบนะคะ มีแบบ100 กรัม แล้วก็500 กรัมนะคะ แล้วก็เป็นแบบเซตทานคู่กับน้ำพริกนะคะ เป็นเซตทดลองนั่นเองนะคะ ก็ไปหาพิมพ์ได้เลยเจนุชมหาชัยนะคะ พิมพ์ติดกันเลย นะคะ ไม่มีจำหน่ายที่ไหนนะคะ นุชไม่มีตัวแทนนะคะ จำหน่ายเองผลิตเองทำเองทุกอย่างนะคะ แล้วก็ของเราทอดสดใหม่แน่นอนนะคะ ออเดอร์เข้าก็คือทอดอีกวันหนึ่งแล้วก็ส่งให้เลยนะคะ ไม่มีค้างสต็อกแน่นอนนะคะ ใครอยากลองทานกากหมูที่กรอบๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่หนังหมูมันหมูนะคะ เป็นแบบหมู3ชั้นเนื้อหมู3ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ฟันต้องแข็งแรงด้วยนะคะ ไปสั่งได้เลยนะจ๊ะ โอเค ยังไงก็ฝากช่องของนุชไว้ด้วยนะคะ ใน TikTok แล้วก็ เพจนุชมีนะ แต่นุชก็คือไม่เน้นขายของ ถ้าใครจะสั่งก็คือนุชจะไล่ไปที่แอปส้มหมดเลยนะคะ ก็ฝากติดตามในแอปส้มด้วยนะคะ ในแอปส้มก็คือพิมพ์เจนุชมหาชัยไปเลย แล้วก็กดติดตามร้านค้าได้เลยนะคะ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายส่งของให้นะคะ สินค้าก็จะถึงประมาณ 1-2 วันช้าสุดคือ 3 วันนะจ๊ะ โอเค บ๊ายบาย